สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอิ๋วก็จะมาแนะนำไม้มงคลที่ชื่อว่าอโกลนีมาพูนทรัพย์นะคะ มีชื่อสามัญก็คือ Chinese Evergreen วงอาราซี เป็นไม้มงคลที่ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดตอนกิ่ง ปักชำลำต้นแล้วก็แยกหน่อ ใช้ดินร่วน แล้วก็ต้องการน้ำมาก แล้วก็แดดรำไรนะคะ เป็นพืชที่อยู่ในเขตร้อนทั่วๆไป โคนใบจะคล้ายกับรูปหัวใจเลยนะคะ เกลี้ยงเป็นมันเลยนะคะ ใบเห็นไหมคะ แผ่นใบมีร่องเล็กน้อยนะคะ ก้านใบจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีจุดประกายขาวกระจายไปทั่วตามก้านใบเลย ใต้ใบจะเป็นสีเขียวอ่อนตลอดไปนะคะ เป็นไม้มงคลที่คนไทยนิยมปลูกเลี้ยงกันนะคะ ใครยังไม่มีก็แนะนำต้นนี้เลย อโกลนีมาพูนทรัพย์นะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็มีไว้สักต้นนะคะสำหรับไม้มงคล อโกลนีมาพูนทรัพย์ สวัสดีค่ะ